บ
โอ้ยให้กว่าเป็นคน
ปิดท้ายวันสงกรานต์ครับ เนี่ยกล้องจนว่า แม่
เดี๋ยวปีไก่เล็กคนนี้
พี่กายเรียกก็นี่บ่ครับ นี่น้องมานะคือหมานแต่เนาะ
ตี เบิร์ดอีเลียตี เตรียมกระทะค่ะ
พร้อมทอดเนาะแม่
เดนเซอร์ชุบแป้งทอดค่ะ
ขี้ไล่แค่ ทำไมแม่น่าเกลียดอย่างนี้ล่ะ
เพราะมันท่าทาง
ครับ
ซุปแป้งทอดได้เลยพระเอก
นี่
เตรียมน้ำมันแล้วแป้งเตรียมน้ำมันได้แล้วซุปแป้งทอดเลย
โอ้ยกล่องกับมั่ว กล้องกับ
นี่
สวัสดีครับ
แล้วเอาไปอ่านผู้ดังจ้า
Happy birthday นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่อยากจูแล้วเห็ดขักเลยพี่น้อง
กินค่ะ
ตาหักปะครับ
แล้วเห็ดขักกินเนี่ย
เหลือแต่ผม ผมกับเป็นสีขาวแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้ลูกพี่
ไหน
มีคนถือปืนค่ะ
วันนี้เราแก้แค้นสำเร็จ ภารกิจสำเร็จ
แกแกยังไม่เสร็จ
ฟังที่ไหนผมไม่มีอย่างเลย
ว้าถ่ายยูทูบเหรอตัวนี้ เออเขาก็เห็น
ตลกยังวัวเมื่อพบทางตัน เราเป็น
มันนี่คือว่าแพ้มันหัว มันนี่คือว่าแพ้มัน
มันเป็นกัน ตอนแรกตอนแรกว่าเชี่ยวพา
บรรยากาศครับพี่น้องวัน ได้ ขอบคุณพี่เปาครับ
วันอะไรกันแน่เนี่ยงงมากเลย
Happy birthday to you
ขอบคุณครับ เขาเฮ็ดอันเวนนะนะ
อันนี้ให้พูดว่าไง เออมาพูดมาเอา
วันนี้สนุกมากมาก
คิดคำพูดได้ไหม
วันสุดท้ายก็พร้อมลงทอดไปเลย เอาวางก็เป็นสีขาว
เออ
เอาเอาแม่ปีน้ำแม่ปีน้ำแม่แม่ปีลงเบียนน้ำ
นี่ครับเจ้าของคอนเทนต์ เจ้าของคอนเทนต์
บอกเขาถ่ายวิดีโอไงลงบล็อกไง
แม่นานิ่งๆ
แม่แม่พูดแบบนิ่งๆหน้านิ่งๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยิ้มหน้านิ่งๆ
แม่นานิ่งๆ เอาซ้ำเนี่ย
เออ
<laughs>
หน้านิ่งเนาะ ไม่เห็นอย่างเนาะ
มงฝ่าไปเลย
คือว่าให้บทแม่แล้วเนี่ย
เอาแบบกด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 แล้วๆเขาบดแล้ว
นี่ดิ
ถึงจะเยี่ยแต่ก็เยี่ยแบบน่ารัก
แก้มผู้บ่าวกัน
พร้อมชุบแป้งทอด
นานิ่งๆนานิ่งๆ
มาอย่างมาอย่างกล้องมา ไปเร็วๆ ไม่ได้
ครับ ขอบคุณครับแม่ ครับ ขอบคุณคำอวยพรจากแม่ปีครับ แม่พญาประจำฉาก <laughs> อยู่ดีมีแห้งคือกันครับแม่ วันสงกรานต์สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆครับ <laughs> ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs> มุนปีปีเบิด
แมน
<laughs>
เนี่ยแก้แค้นอ่ะ Happy birthday
ครับ
Happy birthday to you นะ รัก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 มีความสุขมากๆนะพี่อาจู
ครับ
เมื่อเจอปัญหา
<laughs>
อันเนี้ยมันเหมือนแตกเถิบเลยเนี่ย
เอิ้นตัวให้หยัง
มันแตกเถิบชอบงานเบิดแต่เขาไล่ก็ไล่เบิด
แป้งเลย
ลำเพิ่นโชว์สองกับว่ารอด
แป้งเย็นสบายบ่ฮอน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
พี่น้องพ่อฟ้อง
อันนี้มอมมอมแมม ไม่ใช่มอมแมมมอมแมมก็มัน มอมกับแมม ไม่ได้ขออยากรอ
จะไปแก้แค้นเขาโดนเขาเอาคืน
ใครถือแหวนแล้วไม่ได้ตั้งคนขออยากรอเลย
ครับ ขอบคุณครับ <laughs>
โจนี่ปรึกษาเนี่ย เออสมมุติว่าโจเออบ่ซุ่ม
ถึงด่าเลยมันกระหัวหัวยังบอกว่าสิปัดแป้งออกจากหัวแม่ เขาชวนไปท้ายหลุมก็แม่ว่าสั่น
แม่ไหน เอามาแม่มาถ่ายรูป
คลิปบ่ครบ มือลงไปกดตัด แล้วก็บ่ฮู้
เอาถ่ายเลยแล้วก็
บ่แล้วก็บ่ฮู้ตัว
จักยามใด
ไอ้นัดก็เลยทวงว่าคือบ่กดทายพะนะ
ถ่ายรวดถ่ายอีกก็ไปตัดใส่ให้ได้ที่หานาที <laughs> มาถ่ายรูป
ไอ้ขวัญ
ขวัญมาถ่ายรูปกับแม่ อ๋อ
มันก็ไปล่างใส่
เออน้ำยั่วปะไหล
น้ำที่วัดบ่ไหลสิมันก็ไปล่างใส่
<laughs>
สิไปหากันไปล่างใส่น้ำที่วัดบ่ไหล
ป๊าดแม่อยู่นำเราจนฮอดสอดแจ้งนะครับ แม่ได้นอนบ่
อย่าอย่าฝากฉันด้วยฉันเป็นใคร
<laughs> ก็บ่ขึ้นเต้ยลา ครับ เอ้า คือยืนหน้านิ่งคักแท้นั่นแหม พากันเล่นแป้งนะ
ปีเบิร์ดเดย์
ครับ
พี่อาจูครับอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไก่ล้างโฮมได้เด้อ
ครับผม เอ๊ะลำโพงหนีไปทางอื่น
ล้างโฮมออกไปทั้งอื่น
ครับสาธุสาธุมาถ่ายรูปให้พวกพี่เนี่ย กดกดพวกมามาถ่ายรูป <laughs>
ทุกคนใจร้ายกับหนูมากเลย
หนูใจดีกับพี่ไหม
แต่ไม่เป็นไรหนูไหว
<laughs>
อันนี้ตอนนี้ไม่ใช่บอมแบมนะใต้มอมแมม
มันไม่ปลาดุกอุยแล้วนี่มันเป็นแนวแล้ว เป็นแนวหมดแล้ว
ถ่ายที่ละคนกันเลย ครับ
โอ้ย
ไล่สดบ่นั่น
มันบ่แม่นปลาดุกอุยแล้ว มันเป็นแนวเบิดหลัง
<laughs>
พร้อมทอดครับแม่ปลาดุกตอนนี้ ชุบแป้งเรียบร้อย
ทุบแป้งนะครับผมทอดทอดครับผม
ช่วงเขามาปะแป้งมาไล่เสียบ่
มามามาแกสิแง่นะเอาฮะอ๋อเขาจะถือกล้องอยู่บนทุกคน
อาแป้งอาแป้งอาแป้ง
ถ่ายรูปให้หน่อย